ค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการทำอะไรนะ
เนี่ยนะ
ทอดมันข้าวโพด
อยากแซ่บ
ที่ประเทศอังกฤษนะคะนี่สาวโรงงานค่ะว่าให้เห็นหน้าดอกเนาะ
เราก็ต้องเห็นเท่าแล้ว
อันนี้คือวิธีการผลิต
แก่แล้วเจ้า
ทอดมันข้าวโพดค่ะ
ความอ้วนนี่
นี่ทอดกี่รอบนะสองรอบใช่ไหม
สองรอบแต่นี่รอบแรกอยู่ เพราะว่าข้างในมันไม่สุก
นี่คือรอบแรกนะคะ
แล้วมันก็ไปโผล่ตรงนู้น
หั่นกะหล่ำกิบสาวโรงงานนะคะ สาวโรงงาน
อยู่อังกฤษไม่ได้สบายเนาะ
ใช่ กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทเนาะ ไม่ได้มาเป็นมาดามนะคะ มาดาม อันนี้คือทอดทอดทอดอันนี้เสร็จแล้วแล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ก็จะไหลออกมาอย่างนี้เด้อ คือวิธีการทำข้าวโพดทอดมันครับ
ออกไม่สวยไหม
ออกมาสวยสีสวยนะคะ นี่รอบแรกแล้วก็จะมีรอบสองโอเคค่ะ